ผู้หญิงอีหยังสิมางามผู้หนึ่งผู้เดียวแท้นี่นะบ่
งามตา แก้ว โอ้ย ข้าวได้ปากกันนี่
ผู้ ข้าวว่าซั่น มาเด้อ เบิดสุขุสุคน กินข้าวง่ายโด จักโมงจักยามนี่ 3 โมง กินปิ้งปลา ตำหมากถั่ว แจ่วหมากเล่น มา ขออนุญาตตั้งกล้อง อีผู้เจ้าน้องพุ้น อีเจ้าน้อง มาเด้อ มา มาได้ บ่ได้ละยา ฉันสิกิน
นี่ผู้หญิงต้องหนัง เอ้า อันนั้นก็ได้ปูเลย
เจ้าก็ได้แล้ว
ได้ในเสือ
เราเอาใส่โต๊ะเป็นหนังเป็นหนัง
เนื้อปูแล้วนะ
ได้บ่ ได้อยู่บ่
โอ้ ได้สัญญาณบ่
ตั้งกลางเลย กลางมันอันนั้น
คันฝนสิตกแล้วสัญญาณเพิ่นน่ะบ่ได้
บ้านนี่
บ่
ห้ามกินข้าวอีกมา
ไปเฮ้ย นั่งแบบน้อยๆ เออ หย่อมๆ เอา
ไปนั่งใกล้เลยเด้อ
โว้ย
อย่านั่งง่า
ปลาเขายังงมน้ำกัน
นี่บ่ อย่านั่งง่าใส่ละตุ้ยนั่นนั่น
เอ้า มันเปื้อน
นางสิคิด
ข้อยบ่ได้คิดเด้อ
คือแล้ววะ
คิดตั้ง ข้อยบ่ได้คิดเด้อ ตั้งแต่เฮิงผู้ข้อยอยากนะ
อยากแต่เฮิงละ มีแต่ไปหาเห็ดผู้
บ่
แต่เฮิงบ่ได้จ้ะ
ตั้งแต่มันยังแก่สมที่ป่วยแลนกลางบ้าน
จะจื้อสิบ่
โอ้ย
จื้อแล้ววะเฮ้ย นั่นก็เท่าเลย
เวลาบักบิ่งก็ตั้งแต่มันไปเล่นเดินใส่บ้านอยู่โรงเรียนเล่น
แล้วได้กินบ่ล่ะ
กันพวก
บ่
จนได้ตีว่ายังได้กิน
เห็นอยู่บ่เฮ้ย เห็นอยู่บ่ ได้อยู่ อย่าเอาไก่ลาย
บ่ มันบ่เห็นอันนั้น
จ้ำแจ่วก็เด้อ
อนุญาตเด้อ
ปลา พี่น้องเด้อ ให้เป็นกลางไปเนาะ
แห้งเอาเพราะเสือกระจักกระดอดแต่บ่ต่ำโตนะ
มันก็ไปได้
ได้บ่
ยังไม่ก็ตั้งโหนบ่
เออ ต้องได้หามาอันนี้แบ่งครึ่ง
อันไหนเฮ้ย
กระซ้ำ
อันนี้เด้อ
สวยบ่
เปิ้นน้ำปลานะเชื่อไปได้แล้วกะ
น้ำปลาไปได้เชื่อ
เอาปลานี่
เขาว่ากินข้าวอย่าให้กัน
ลูกสิดก
เป็นอะไรแจ่วนี่บ่ได้ซีมเลย ใส่แต่ปลาแดกแล้วก็ย่า
มันบ่ใส่แป้งนัว
ใส่
เพราะมันจังบ่นัว
คืออันไข่เป็ดนะ
ฉันบ่ได้ใส่หลายเด้อ ฉันบ่ได้มักหลายเด้อ มันนัวๆๆๆ นี่
แซ่บอยู่ บัดเฮากลับกินคือเก่า
เถื่อ มาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีแฮง
ไข่ปลาเค็มเด้
อันเลย
อันเลยเค็มน้ำไง
นี่
อันนี้กินนี่ ขอแน่ เบารถนนท์เด้
เอามาเนื้อผักนะ
ปลายังคือไข่เฮ้ย
นอนลูก
นอนลูก
อยู่มาลูก มาไว้
บ่
หือ
นวลจันทร์
นวลจันทร์ โอ้ มันไข่บ่อีน้อย แน่ เบิดไปเลยได้ 200,000 โต
โอ้ย เดือน 6 มันก็ซื้อลงใหม่
นี่แหละบ่
พอฝนตกเฉพาะลงหนองใหม่ เจ้าจะนวลจันทร์กับปลาตะเพียนมาปลูกเอามาเลี้ยง
สั่งน้ำเจ้าใหม่ สั่งมาแต่ไทย อย่าไปสั่งอันในเซโนน่ะ มันบ่ใหญ่
น้องน้อง
หมดแล้ว
เป็นน้ำน้อง เป็นน้ำปลา เป็นน้ำน้องเกลืออยู่คู่มื้อ
น้องมันแห้งนั่น เอาไปลงมันลงไว้
โอ้ย ไม่ได้กินดอก
เป็นเพราะ
นี่หมด
น้องไหนน้องซื่อๆ นะ
เอาคุณกบมา
ไปสูบแล้ว สูบแล้ว
สูบแล้ว
ไฟสูบไปแล้ว
ไฟสูบเบิดเลย
ยาวจะถังเอา น้องมันกดเอาหน่อย
ป่าขอส่งสีมีค่อยว่ะ
ได้ปลาขอลงซ้ำแข็ง
อะไรก็ได้
น้องมันแห้ง
ไม่ได้กินแล้วมีอยู่โหน เขากินอยู่ยับยับ
เบิดแล้วบ่เฮ้ย
ไม่รู้
น้องมันละ
เบิดแล้ว
แห้งแล้ว
ยังอยู่ กบนะยังอยู่
ยายกินแล้วกบ
มันเบิดยามกินกบแหละ
ดอก
ข้าวปุ้นมันก็เกิดใส่เสื้อประแดงเน่า
คือว่าจะไม่
ยังไม่จ้ำกับเน่าแล้ว โอ้ย ตำโคโคค่อยเพื่อจังได้กินไตเขาได้เดี๋ยวนี้จะมีไตก่อนนะ
เค็มจนหมด
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย กับบ่ค่อยอันนี้ปานใดเด้อพี่น้อง
ทั้งกินทั้งจ่ม
ทั้งกินทั้งจ่มอ่ะดูพี่น้องนะ
คันตอนมากก็บ่ลงไปงมหอยกับทั้งจ่มแล้วก็ไปพร้อม
แต่ว่าบอกเลยไม่ได้ยอด
เอาตุ้ยให้เขา เขาสิวันนี้ปลาบ่
ยัง
อย่ามาก่อให้เดี๋ยวนี้เด้อ
บ่ได้ย่านกัน
แซ่บอยู่
ปะเด้อ กันเขานี่แฮก็น่าไปไต่โลดเวลาบักบินโลด ไม่ได้สอเด้อ ไม่เฮ็ดกับข่อยนะ
เจ้านั่นแหละ มันเป็นอันนางเอกเขาเนาะ
ก็ตีคืน
คนสวยแห่งบานาว่า
ไม่ได้ย่านตีคืนนะ ปกตินะยังไม่ได้เคยเห็นผู้ตีคืนลองเบิ่งบักแหง ไม่ได้หรอก เอ๊ะ อะไรหรอกอะไรแบบเอ๊ะเขาขึ้น
ได้น้อย
อย่ามาก่อไฟแถวนี้เด้อ มันบ่ได้มีน้ำเด้อ แถวนี้นะมีแต่น้ำมันเด้อ
โอ้ย
น้ำนอง
บ่ น้ำนองอย่าเอาบ่อยู่จ้า
มันอยู่จังได๋ลงนำกันเนี่ยเด้อ
ลงนำกันแหละ
ลงนำกันกะฮ้อนอยู่วุ่นๆ บ่เห็นบ่
เสียงลูกหัวปลา
บ่แม่น บ่แม่นจุบห้อย
ลากบักบินเห็นคักแล้วอยู่ปลาเราจึงนำไปพ่อ ไปอีโลด
ไปอีโลด
เนี่ยปืนเขาก็ยิง
ไม่ยากนะ เขาจอบไกลแค่มันค่อนผ่าจะปืนใส่ตา
อันนี้ไก่ที่สาว
30 ปี เพื่อสาวนะ บ่ลืม
ก็คือได้แล้ว 30 ปี
บ้า
ข้าวกูเนี่ยเมียว
16
ก็ยัง
ซื้อมาในห้องมึง
16 สองเถื่อ
ยัง
กินมันเบิดแรก
16 สองเถื่อ เป็ดกินเป็ด
32 ปี
เป็นมันไฮโซเฮ้ยบ่กินข้าว
กูเกิดปีเดียวกับบักแร่
ข้าวคั่วมามื้อเดียวเท่านั้น
เมื่อเอาอีกกว่าซั่น
แน่
ก็ตากระแดงแล้ว จักกระแสน้ำเอา
ตากไว้ทอดกินพุ่น
มันตึกหนาว มันตึกลา
ช่วงเน่าก็แซ่บ
มันตึกหนาวเหรอ
นี่ตำมันเค็มก็หมด นี่มันขี้น้อย
เห็นก้างจังเลย
มันอุตส่าห์หอบเมื่อไหร่ว่าเป็ดเพิ่นสิกินว่าซั่น
อันนี้จะถิ่มนะจ๊ะ เอาไว้นี่ก็น้อย
เอามา
เอาสิมาเหยียบ แต่ว่าลูกหลานคะแนนก็แล่นรุ่นๆ อยู่
สิเหลือหมามึงบ่
แล้วข้าวมือปักเหลือ
กินแล้วก็ตับมันนี่เอาไปให้อีผู้ตาย
ข้าวเบิดนั่น
โจ๊กก็มันได้
มันเออมึงทำ
อีผู้ตายเนี่ยไปให้ได้กว่า
พูนฟังฟังพูน
เจ้าคือบ่มาขังแต่เราไหม
อันไหน
หมา
บอกแล้วเขาไม่เสียหายมันเสียดสีแทงลงไปเติมได้
คือบ่เอามันให้ปลากินซะ
มันผูอล่าง
แบบในน้องจะนะบอก
มันกลางลายดิ
จะแม่นว่าขี้หลายปลานิ่นนี่นะ
ไปนี่
น้ำจะมาซื้อกองข้าวใหญ่มาจะแต่ผูกคนมีอินแต่มีอินแต่ว่ายันผูกบ่ได้แห้งซึ่ง
แต่มันกล้อง
ได้กินบ่อิ่มบ่อิ่มจะเขาเซิ่งเพิ่นหรือบ่
งานมโนกันมาพี่น้องเอ้ย
ก็เซิ่งแต่ว่าบัญญามันเซิ่ง
เพิ่มหาย
แต่บ่ได้เซิ่งคุณยามจะมาก็ยังเซิ่งแต่เดือนเก้า
เธอฝันไปหรือเปล่า มันไม่เลิกเดือนเก้าแล้วซุมื้อนี่นะ
มาเดือน 12
มันคู่เดือนแล้วมาเดือนนี้นั่น
มาเดือน 5
ยามเทิง
มาเดือน 5
มา
ปี๊บเนาะ
นี่หยัง
ขี้มันน่ะนะ
เอามาเจอกันทุกคนพวก
อยากกินอีกอยู่บ่อีน้อยจะมาอยากดูได้
ไม่ได้ไปนอนจันทร์ตอนนั้น
กินดิน ฮะ ได้จังได้แห่งสูง
เอาเรือนจันทร์
จำกินเนาะ แล้วเราเก็บผักกระโดดมาว่า เออ
ยังมันยิ้มเด้อ
มันคือตรงที่ให้จำ
ยิ้มเด้อบินกันจะเสือบ่หลุดเด้อ
ได้
โอ้ย
มันจะยิ้ม
ดูทั้งสองนี้
ก้อยบะ
ก็ยัง
ยังจำเก้าอยู่ป่านะนำ
เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวป่าน้องกูบ่ใหญ่ มึงก็บ่ใหญ่เรื่อยแล้วประเภทนั้น
ยังจำเก้าอยู่ จังหวะบ่ได้มีความพัฒนา
แนวน้ำนองเลยเนาะ
ป่าน้ำเลิกแต่ป่า
ป่าน้ำห้วย
ป่าน้ำ
ป่าน้ำบ้านคลอง
ป่ามันอยู่น้ำเลิก
ป่าน้ำห้วยเนาะ
มันบ่มีหินดัน ให้มันเลีย
ถ้าสิเลี้ยง เลี้ยงปลาตะเพียนใส่แขก
มันจังมันแซ่บนะเว้ย ปิ้งยามใดแซ่บแท้
แซ่บแท้นี่
แซ่บ ตัวนี้ขาวเฮ้ย
ตำถั่วก็แซ่บ
ตำถั่วก็สามารถ
กินนี่เบิดแล้วโยนน้องๆ ให้เลยจ้ะ
มากันยืนคงยกก็ให้มาขึ้นกว่า
บักบินแฮงบ่อิ่ม
เบิดแล้ว
เบิ่งปลาเนี่ย
มันก็จะเกลืออันปลาให้มันใหญ่มา นั่นเกลือใหญ่ก็บ่ได้กินเด้อ
พ่อใหญ่ มาเด้อกินข้าวพ่อใหญ่
ใส่คำว่าพ่อใหญ่
ก็พอเถอะ จะห้องทางไหน
มันยังวัยรุ่น
อ้าย มาเด้อกินข้าวอ้าย
เป็นไงบ้าง
บดโทษด้วย แอมแบลเสียงอ่ะ
ปลานี่มันกินได้หรือเปล่า
เอามาเนี่ยเกลือบ่ นี่เอายังเกลือมันเนี่ย
คืออ้ายพี่ตึงกันบ่ เขาของเราพ่อใหญ่ซื้อๆ แน่ เราจนบ่อยากขายให้แล้วนะ
ไม่ให้เบาบ่
พ่อใหญ่ตาเดียว
พ่อใหญ่เบาบ่
พ่อใหญ่ทูน
เอื้อ ว้า
พ่อใหญ่ทูน เอ้ย แม่นบอกว่ามูน เอาซื้อมูน ขมเด้อ
ก็ได้เบิดแล้ว โอ้ย
ขมขี้ป่าอันนี้
ว่ามีเยอะกินข้าวกับตำโพตำโซแซ่บโพดแล้วกินเจ้
ของมึงน้องกู คนก็ทำท่าสิตกก็ตก
ตูดอ่อนน่ะ
อย่ามาให้หน้าให้ตากูเด้อบิน เสียงส่วนน้องกูทูกันวะ
เฮ้ย ปุด เออ
กินข้าวกะตดเสื้อผ้าเข้า
อย่ามาว่าเรื่องนั้นมาให้หน้าให้ตาก่อน
เป็นแม่ยาแม่ยิ่ง
งามเลยนั่นล่ะตู เพราะว่า
ให้หน้าให้ตาก่อนเด้อ
มีได้หายหน้าให้ตา แค่หน้าตาเจ้าลีนะกูมุก
ข่อยตดกับข่อยตดให้โพ
ตดปูดปาดปูดปาดอยู่
ข่อยตดให้โพข่อยพังซื่อ
ๆ ทางบนน
มันเป็นตาละกุ้งหลายเด้อาร์ตเบิ่งเลย
มันหลาย มันก็อันนั้นอยู่
กูอยากสอนมือมัน
นั่นเนาะ
จักมือแล้วเหอะ
ไปสอนมือมันเปียกเนอะ
กูว่าเด้อ อ้าว เมื่อแล้วเด้อ
อ้าว เมื่อแล้ว มันค่อยกินแรงมันนอน
น้องคือมันเป็นตายาก
เออ นนนได้ เมียเขานั่งอยู่ ชวนก็ไอ้น่ะ
ไอ้ก็ทำไอ้มันอยู่ไกลสิเอิ้นใส่กับคือสิโพด
ลงไปสอนก็กับผัว ไปงมหอยเขาก็ยังลงกับลูกกับอันเมียเขา มันก็ลงได้กับผัวเธอ
ตำรวจลงน้ำ แต่อยากจะเปื่อย
อีนี่ ลูกมึงได้ตัวอีนี่
หกโต
มีคนแอบมักเธอ
ว่าถ่าย จะมาแอบให้หยังก็บอกมึงย่างมาจงๆ โลด
ติดต่ออาร์ตี้ให้หน่อย
ตอบบ่าวอาจให้หน่อย ชอบ ว่ะ
ขอบคุณจ้า
เอาบ่ล่ะ
ชอบหรือว่าอยากเซิง
เอา
หรือว่าอยากให้สาวอาจไปเซิง
เซิงสาวอาจ
ข้อยคิดว่าอยากเอาสาวอาจไปเซิงกูหลายกว่า
จักอีหยังเนาะ
ผู้มือนี่
กินข้าวกะซอกๆ เซิงๆ อยู่
เซิงแต่ว่าได้มีแฮงกิน
ก็ตรงๆ เลยบ่
เออ จากใบน้ำเดะเอามาดูตัวนึงนะ
เอาให้เขา
พอแล้ว
เอาไว้
เออ
ฉันบ่เอาเลยนะ
มันเป็นน้องมากินลูก
เขากินน้ำแน่
หมางโห หมางโห
ที่ว่าบ่อยากกินตำถั่วมันเข้มในโพดตำแล้วกินซะ
อย่ามาหาตีเด้อเนาะนนท์ เออ
โอ้ แล้วก็
ไก่หนองเธอได้น่ะ
เอ้ย
แซ่บมื้อนี้นะ แซ่บดีมื้อนี้นะ
แล้วก็ตีซื่อๆ นั่นแหละ
สิทธิ์ดู สิทธิ์ดู
ชิดผมแก้ว
เออ สิทธิ์ตำ สิทธิ์ตำโทนะ
เออ
แล้วก็ถีบบ่
จะกระทีบ ได้คอนเทนต์นะ
เอาตกน้องพอดีเนาะ
ยังมีหอดน้องกันสิ ขี้ปากเลย
ทิมให้มาจะแนวเฮ้ยหัวมันนะ
นี่มันไม่กินบ่นี่
กินในป่าก็กินได้ ถ้ากินแล้วเราได้ เดี๋ยวว่าสิกินฮอดมาปานนั้นเด้อ
มึงจะกินก้างยาวนะลูก มึงสิบ่ได้กินนม ตายก่อนลูก
โอ้ย ปลาตัวนี้เป็นมันแล้ว
เอามา
ลงจี้รถเอามากินนี่ จี้ใหม่ๆ โอ้ย สดกิน
เธอมาเฮ็ดหยังใหม่ บ่ผ่าน อาด สิมาลงเตาบ่นี่
บ่นะ เฮ็ดละหัว
เฮ็ดทางใด บ่ สิเฮ็ดมานำตามคันนี่บ่
มันจะเป็นสิบแปดได้เนาะ
เบิ่งโหมันนี่ โอ้ย เสียดายเด้ ยังมากเลย มันมีสุกนี่
เข้ามาดู
โอ้ ได้ น้ำมันไปย่างให้ก่อนนะ เขาจะกินโหมัน หัวปลานวลจันทร์
ได้แล้ว
เอาละพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเฮาก็สิได้เมือ เพื่อว่าฝนตกหำ
ถ้าไปเอาอึ่งเอาโพดเอา
มาหาสัตว์อันแบตไว้ก่อน เพื่อว่าฝนตกไปหายังกบเนาะ มันสิออกมาแล้วตุ้ย
เอาอึ่งพู
เดี๋ยวเอาอึ่งพู บ่ คันฝนตกแฮงมันสิออกอยู่บ่ กบ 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 กบอึ่ง
อ๋อ ผ้าดัง มันบ่ได้เลือกันผ้าดัง ผ้าบ่ดังมันบ่ออกอึ่ง
เนาะ เจ้าพาไปยังอึ่ง น้ำมันคือบ่มีกระตองเด้อปิง
เห็นบ่
แล้วมีกระตองซ้ำ
กระตองหยัง
อย่ากระตองให้ยาว
ตักอึ่ง
หาเจ้าเอาผู้มันขึ้นเจในแคมน้ำรถ